สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองเสียงกับชุดนอนนาอีกชุดหนึ่ง <laughs> ซึ่งชุดนอนนาของผมทำมาหลายชุดแล้วไม่ใช่หลายชุดหรอกทำมา2ชุด ชุดนอนนาก็คือจะเป็นชุดที่ว่า เป็นคล้ายๆ power box ครับจะให้ดูก่อนผมได้ทำไว้ก่อนอันนี้2ชุดแล้ว นี่ให้อวยกันก่อน อวยกันก่อนครับ นี่ครับผมจะตั้งชื่อว่าเป็นชุดนอนนาโดยชุดแรกนี่ชอบมาก <laughs> ชุดแรกใช้ลำโพงแค่2ดอกแต่ว่าเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ครับ นี่แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้1ลูกใหญ่ๆไปเลยกินไปครึ่งตู้ แล้วก็ มีไฟ เลี้ยงนี่ มีจอบอกไฟเลี้ยงชาร์จแบตมือถือได้ครับ รุ่นนี้ volume อยู่ด้านข้างครับ หนักมากมีสายสะพายอันนี้เป็นรุ่นแรกครับที่ผมทำ รุ่นนี้ชอบมากแล้วผมได้พัฒนาครับ อัปเกรดตัวเองเป็นชุด2ชุดนอนนาแบบบ้าพลังครับนี่ตู้กันน้ำเอาน้ำมาฉีดได้นะครับพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าผมอัดซีลอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เอาน้ำมาฉีดฝนตกก็ไปเปิดลั่นกลางทุ่งได้ครับ ตัวนี้ก็จะมี passive ด้านหลัง3นิ้ว2ดอก แล้วก็ ลำโพงแบบบ้าพลัง8ดอกครับ แต่ตัวนี้เบสจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เบสจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่า เหมือนดอกลำโพงมันเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมว่าจะลอง modify อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปใหม่ อันนี้ก็เป็นชุด2ครับชุดนอนนาชุด2ซึ่ง โอเคมากเลยชุดนี้สวยงาม และต่อไปผมก็ทำชุดที่3อยู่ครับ ชุดที่3ก็จะเป็นรุ่นใหญ่แล้ว เริ่มพัฒนาเป็นตัวใหญ่แล้วครับ ตัวให้มันเป้งๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมจะได้ใส่แบตมอเตอร์ไซค์อาจจะยัดแม่ง2ลูกเลย แต่แกคิดดูก่อน ว่าผมจะทำต่อดีหรือเปล่า เพราะอะไรนั่นแหละเดี๋ยวเรามาค่อยอธิบายกันแล้วกัน โดยตัวนี้ครับ ผมจะใช้ ลำโพง HK นี่ HK เอ้ยไม่ใช่ HK อะไรว่ามันอะไรเดนมาร์กอะไรลำโพงอะไรสักอย่างตัวนี้วัตต์สูงกว่า พวก3นิ้วออร่าอะไรอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ได้มา ตอนนั้นผมซื้อมาคู่ละ300ครับคู่นี้300แล้วเขาส่งให้ฟรีก็ไปสั่งซื้อมารู้สึกว่าใน Shopee ก็มีขายนะครับประมาณดอกละ100เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะดอกนี้ใช้ได้เลย และตัวนี้ก็จะเป็นแหลมแต่แหลมอะไรก็ไม่รู้ เสียงแหลมมี heat sink ด้วยตัวนี้20วัตต์เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วก็นี่เป็น passive ของ haman kardon ครับตัวนี้ passive 4นิ้ว นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับส่วนแอมก็ใช้ 502 MT เหมือนเดิมครับสวิตช์เจาะนี่ครับแล้วผมได้ทำการอุดแบบอย่างดีเลย อุดแบบเอากาวสองหน้าแปะไว้แล้วลมรั่วได้น้อยมากครับตัวนี้เนี่ยผมอุดไว้หมดแล้ว อุดไว้หมดแล้ว ส่วนเสียงอะเหรอ เสียงเดี๋ยวให้ลองให้ดูเลยแล้วกัน เสียงเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังจริงๆผมก็อัดไปแล้วแหละแบตเตอรี่ผมยังไม่ใส่นะผมก็เลยไปเอา แหล่งจ่ายมาไม่ต้องห่วงครับแหล่งจ่ายตัวนี้วัตต์เต็มแน่นอนตัวนี้จะปรับสูงสุดได้ประมาณ 18-19 โวลต์แต่ว่ากระแสมันได้ถึง 20 แอมป์เลย 20 แอมป์ของ 18 โวลต์คุณก็คูณ 2 ไปดิ ก็ 20 คูณกับ 10 เท่าไหร่วะ เนี่ยได้ถึง 400 วัตต์เลยใช่ป่ะ ประมาณได้ 300 วัตต์นะฮะตัวเนี้ย คุณเอามาอัดได้เลยได้ 300 วัตต์สบายๆผมก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องไฟมันจะตกเราจะห่วงเรื่องแอมป์ไหม้แทนนี่ครับผมปรับไว้ 18.9 โวลต์นะกระแสผมอัดเต็มเลย มันบอกว่าได้ 20 แอมป์อ่ะ คุณก็บ้าพลังได้สบายเลยครับ 20 แอมป์ตอนนี้ ไม่ต้องกลัวว่า กระแสไม่พอหรือไฟไม่พอครับเพราะว่าเราอัดกันเต็มที่ นี่ครับผมยังไม่ได้ใช้แบตนะเพราะว่าตอนนี้ยังทำเป็นตัวต้นแบบอยู่ยังไม่จริงจัง แล้วก็ตู้มันบางครับ พอตู้มันบาง มันมีปัญหาครับผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำตู้นี้เท่าไหร่เวลาเราอัดเบสหนักๆอ่ะ เวลาเราอัดเบสหนักๆตู้มันเป็นตู้ปิดไง passive นี่มันก็จะเด้งใช่ไหมตึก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 เนี่ยเวลาเราอัดเนี่ยนี่ตู้ผมปิดดีเวลาผมถ้าปิดดีอ่ะ เรากดนี่เห็นไหม ดอกมันจะเด้งเลยเห็นไหมผมกดดอกเล็กนะ passive ยังเด้งเลยเห็นไหม แสดงว่ามันอุดสุญญากาศได้ดีมากครับ นี่ครับแต่ทีนี้มันมีข้อเสียของตู้นี้ก็คือตู้มันบาง เวลาเราอัดเบสหนักๆกับปักปักปักไอ้นี่มันก็เด้งมา แต่มันเด้งไม่ทันใจ ด้านหลังมันบางใช่ไหมครับด้านหลังมันบางไอ้ด้านหลังนี่ก็เลยเด้งออกด้วยตึกตึกตึกด้วยแล้วมันจะเลยทำให้เสียงมันเลยดังแก๊กแก๊กแก๊ก ผมก็เลยไปเอาไม้มา มาขนาน มาเสริม ไม่ให้มันเด้งนะครับ นี่ครับก็คืออันนี้ทำเป็นแบบชั่วคราวก่อน เพื่อให้เหมือนว่าเสริมให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะให้มันแข็งขึ้นเวลาอัดเบสมันจะได้ดียิ่งขึ้นครับ แต่เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าผมจะเอายังไงกับมันดี ไอ้ไม้ชิ้นนี้ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันเสียงมันจะ เบสมันก็เลยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาโม้มากๆมาฟังเสียงกันดูดีกว่า ก็เรื่องวัตต์ไม่ต้องห่วงครับวัตต์เต็มแน่นอนอันนี้เป็นบอร์ด i 502 MT ตัวใหม่ด้วยนะตัวไขควงส้ม นี่ มีคนมาบอกของปลอมครับ มันบอกของปลอมมันจะมี2รุ่นนะครับรุ่นไขควง สีไม่ส้มกับ ส้มแปรด <laughs> รุ่นนี้เป็นรุ่นไขควงสีส้มแป๊ดนะครับผมเอามาใช้เนี่ย ข้อแตกต่างของอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวรุ่นใหม่เลยที่เป็นสีส้มแป๊ด volume มันกระจอกครับแต่อันนี้เป็น volume ของตัวเก่านะแต่ไม่หมายถึงลูกบิดเฉยๆนะ หมายถึงลูกบิดไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเก่าอะมันโอเคตัวเก่ามันจะดูแข็งแรง อันเนี้ย ลูกบิดตัวเนี้ยอันนี้คือของตัวเก่านะ ผมเอาตัวเก่ามาใส่อยู่ของตัวเก่ามันจะดูแข็งแรง แล้วมันใส่แล้วมันก็แข็งมันแน่นส่วนตัวใหม่ ที่มันเป็นมากับไอ้ตัวไอ้เนี่ย ไอ้สีเนี่ย volume เหมือนมันเป็น volume ลด cost อะ ทำห่วยแตกมากเลยอ่อนครับ ไอ้พลาสติกข้างในมันอ่อน เวลาใส่แล้วมันหลวม ตัวใหม่ที่ผมได้มานะแล้วเบากว่าตัวนี้ด้วยน้ำหนักอะ คือผมไม่ชอบแค่ตรงนี้แหละส่วนที่เหลือผมลองฟังเสียงแล้วก็ เหมือนกันนะไม่ได้แตกต่างอะไรกันโอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงให้ดูตัวนี้ นี่ครับเมื่อกี้ลองไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวลองให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะเปิด test เบสกันเลยดีกว่าเรื่องเบสตอนแรกว่าจะลองมาก๊อปปี้สูตร haman kardon แต่ว่ามันยังไม่โอเคนะครับเท่าที่ผมลองฟังดู เพราะว่าตู้มันบางเกิน เอาเพลงเบสหนักๆกันไปเลยดีกว่าให้มันตึ๊บตับตึ๊บตับกันไปเลย ตู้มันจะเดินได้หน่อย ก็คือมันยังพอสั่นอยู่นะ ถ้าผมลองเอามือกดนะ ให้มันแน่นๆนะ เบสมันจะแน่นมากเลย ถ้าเอามือกดนะ เนี่ย ถ้ามันลอยก็ได้ ไม่ให้มันสั่นนะ
Basta Naive, the best.
<laughs> โอเค ก็มันก็เสียงจะประมาณนี้ ส่วนแหลมไม่ต้องห่วงเลย แหลมนรกแน่นอน ฟังเสียงแหลมนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู เพราะว่าผมต้องลองเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแกะ ถ้าแกะแล้วมันอาจจะลมรั่วยังไง จะให้ดูว่าวิธีการต่อยังไง มันไม่ได้ยากอะไรครับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ว่าลำโพงของผมเป็นยังไงบ้าง ก็ ที่จริงผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังมองว่าไม่โอเคเท่าไหร่กับตู้ตัวนี้ เพราะว่าตู้มันบางเกิน พอมันบางเกินเบสมันก็เลยไม่หนักแน่นครับ มันจะเสียดายของไง เราเอาของมาไอเนี่ย เอาของมาทำแทนที่เราจะลงตู้ดีๆ ก็ เอาจริงๆไม่แนะนำแล้วกันครับ ไม่แนะนำให้ทำ รุ่นนี้ตามผม แต่ว่าถ้าจะไปทำ power box ใส่แบตอะไรก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเปิดเบาๆมันก็โอเคอยู่ เปิดเบาๆมันก็ดังเสียงใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเปิดหนักๆอ่ะ มันสั่นไง ตู้มันแก๊ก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  รับไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปเปิดให้ชาวบ้านเขาฟังแล้วชาวบ้านเขาจะนินทาเอาอีกว่ามึงทำอะไรของมึง ทำไม่ดีแล้วยังจะเอามาโชว์ โอ้โหแน่นมากเลยครับ เพราะว่าผมอัดกาวไป เอาไม่ออกว่ะ เดี๋ยว เพราะเนี่ยครับ เวลาผมอัดกาวแล้วมันจะแน่นมากเลย เอาไงดีวะ แป๊บนึงหาวิธีง่ายก่อน แน่นเกินครับ เพราะว่าติดกาวไป โอ้โห ต้องใช้ บัตรแข็งๆครับ บัตรปฏิทิน เพราะว่าถ้าเราใช้เหล็กมางั้นแล้วเดี๋ยวมันจะ เป็นรอยเอา โอเค นี่ ก็จะให้ดูว่าดอกมันเป็นยังไง นี่ครับตู้มันไม่มีอะไรเลย แล้วแกะออกเลยด้วยกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าจะเอาดอก3นิ้วเดี๋ยวไปลงตู้กันน้ำที่ไซส์เล็กกว่านี้ดีกว่า เดี๋ยวผมแกะออกกันดีกว่า นี่ครับ จะให้ดูกันว่าเราต่อยังไง อันนี้ก็ต่อง่ายๆครับ ไม่ได้ต่อยากอะไร นี่ครับลำโพง ที่ผมใช้ ที่บอกว่าแหลมอะไรก็ไม่รู้ แหลมนรกมี heat sink ด้วยเห็นไหม แหลม HK ทั่วไปไม่มี heat sink นะ แต่ว่าแหลมตัวนี้ผมสั่งจากร้านต่างประเทศมา มันจะแพงกว่ากันหน่อย มันจะคู่หนึ่งประมาณเกือบเกือบ300อะประมาณ280 บาทนะ คู่หนึ่งนะ2ดอกเนี่ย ไม่รวม capa สีเหลืองนะ เนี่ยไอ้ดอกเนี่ยดูดิครับมันมี heat sink ด้วย เราก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่อง วัตต์มันเลย วัตต์มันเยอะอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้โอเคอยู่ ส่วนอันนี้ ลำโพง3นิ้วที่ผมบอกอะตัวนี้มันสูงนะ ช่วงชักมันสูงอยู่ ผมรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ละเนี่ย ดอกนี้โอเคเลยนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองหาตู้ดีๆ แล้วเดี๋ยวจะลองเสียง ดูอีกรอบหนึ่งว่าโอเคไหม นี่ครับ ตัวนี้กี่วัตต์กี่โอห์มก็ไม่รู้จำไม่ได้ นี่ แล้วก็ passive ตัวนี้ passive สวยมาก ตัวนี้ผมได้จากใน Shopee มา นานมากแล้วผมได้มาเป็นปีเลยนะ แล้วมันไม่ได้เอามาใช้อ่ะ เพิ่งจะเอามาใช้นี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับภายในของมัน ไม่มีอะไรมากต่อขนาดเลย คู่นี้ขนาดนี้คู่นี้ขนาดนี้ เป็นซ้ายขวา ส่วนแอมอย่างที่บอก ที่พวกคุณหาว่าเป็นตัวก๊อปปี้กันเสียงไม่ต่างกันหรอก แต่ว่าตัวนี้โม capa เพิ่มเข้าไป เพราะว่า capa ได้มาเยอะแล้วก็ถูก มีโม capa เพิ่มเข้าไปครับ อันนี้ตู้มันเป็นตู้กันน้ำ มันเลยมีซีลกันน้ำตามขอบด้วย ส่วนกาวอันนี้ผมอัดทิ้งแกะทิ้งเลย นี่ครับ ก็ตู้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ผมต่อตรงแบบต่อทดลองก่อน ก็แค่เอาไฟเลี้ยงเข้า แล้วก็ผ่านสวิตช์แค่นั้นเอง แล้วก็เจาะเจาะเจาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนใครอยากจะไปก๊อปปี้จะไปลองใช้ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำสูตรนี้เท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกครับว่าตู้มันบาง เวลาตู้มันบางนะเนี่ยพลาสติกมันบางอะ ไอ้พลาสติกเนี้ยเลยมันเลยเด้งออกไปได้ไง พลาสติก ไอ้นั่นน่ะพลาสติกตัวเนี้ยมันเด้งได้ มันก็เลยเบสมันก็เลยไม่หนักแน่นครับ ถ้าจะทำก็แนะนำเป็น กล่องเล็กๆก็พอ กล่องเล็กๆที่ผมใช้กันก่อนนะเนี่ย อันนี้โอเคอยู่นะ เพราะว่า นี่ถ้ากล่องเล็กมันก็จะเล็กแค่นี้เองเนี่ย ผมว่าใช้กล่องขนาดนี้แหละกำลังดีแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมว่าจะลองเปลี่ยนใหม่ จะเอาดอก3นิ้วมาใส่นี่แทนละ เดี๋ยวเลือกมาแล้วก็แหลมแหลม2ตัว แล้ว passive คิดก่อนจะไว้ข้างๆ หรือจะยังไง ค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีแค่ประมาณนี้แหละ คงยังไม่ทำต่อแล้วกันครับ ถ้าทำต่อให้เสร็จคงต้องไปพ่นสีต้องไปทำอะไรหลายๆอย่าง ผมเลยเอามาลองทำแค่นี้ก่อน มันก็เสียเวลามาพอสมควรแล้วกับการทำแค่นี้ โอเค หรือใครอยากจะทำก็ลองดูแล้วกันครับ อยากจะทำตามอยากจะเลียนแบบก็ลองดูแล้วกัน แต่ว่าผมเสียดายดอกลำโพง ผมก็เลย เลิกก่อน เดี๋ยวย้ายลำโพงชุดนี้ไปไว้ตู้อื่นก่อนแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครสงสัยไงก็ลองคอมเมนต์ถามมาแล้วกัน ไปแล้วครับ สวัสดี